เอาไว้ให้ละ เออไว้ก่อน
ทุกคนคือพี่จะบอกคำหนึ่งนะว่าอย่าฝากบ้านไว้กับคนแก่ เพราะว่าพี่ฝากบ้านไว้ที่ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับทำบ้านให้แม่พี่บอกว่าพี่โอนเงินมาคือเรื่องของเรื่องดิวโอนเงินมาให้แม่แล้วบอกว่าแม่ซื้อต้นไม้มาประดับบ้านนะบ้านจะได้สวยๆสิ่งที่ได้ มะละกอ ทุกคนเรามานับดูนะว่าต้นมะละกอพี่ดิวกี่ต้นให้ทายว่ามีกี่ต้นใครทายถูกเดี๋ยวมีรางวัลให้ทุกคนทายนะว่ามีกี่ต้น หนึ่ง สอง สาม แล้วดู ทุกคนดกมาก
โอ้ ลูกดกมาก
สาม
สี
สี่่ ห้าโอ้เบียร์
โอ้โหแล้วลูกดกมากเลยพ่อ
เบียร์ดูวันนี้เบียร์ซูมเลยดู
ไม่ก็
ทุกคน โอ้โห ห้า มา ตามมา อันนี้ต้นเล็กหก เจ็ด
เจ็ด
แปด เก้า มะละกอ สิบ นี่ต้นเล็กก็มี สิบสิบเอ็ด ทุกคน สิบสอง ตาม นี่สิบสอง สิบสาม ทุกคนสิบสาม สิบสี่ สิบสี่เห็นลูกไหมลูก
สิบห้า
สิบห้า สิบหก
นี่นี่พ่อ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 ฝั่งนู้นก่อน
นี่ฝั่งนี้อีกเดี๋ย วสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห ยี่สิบแล้วทุกคน มา ยี่สิบเอ็ดนี่
ยี่สิบเอ็ดอันนี้
นี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสองทุกคนพี่ว่ายังไม่หมดว่ะ โอ้โห
พ่อด้านนู้นอีกอะตรงห้องน้ำอะ
ฮะ ยี่สิบสองเดี๋ยว นี่ว่าแล้ว ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
แม่ยี่สิบสี่นี่ลูกนี้ดกมาก
โหตกมาก
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกนู่น
นู่น
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อู้ขนาดล้มยังมีลูกอ่ะทุกคนมาดู ตำนานมะละกอ ยี่สิบเจ็ด นี่นอกบ้านยังมียี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
นู่นอีกสองพ่อ
ยี่สิบเก้า
สามสิบสามเอ็ด
สามสอง สามสอง
สามสองนอนอยู่
นอนอยู่ทุกคน
นู่นพ่อต้นสูงนู้นด้วยสามสาม
เบียร์ซูมเบียร์ซูมทุกคนสามสาม สามสิบสามต้นแล้วนะ แม่ยังไม่จบอ่ะในบ้านพี่ดิวมีมีกี่ต้น แม่ให้ทายใครทายถูกสามสิบสาม
ฝั่งนู้นนะพ่อ
สามสิบสาม โอเคฝั่งนี้ผ่านฝั่งนี้เป็นต้นไม้โอเค โหเยอะมาก อย่าบอกว่าตำนานร้อยร้อยต้นนะมะละกอ สามสิบสามแล้ว เรามาตามหาต้นมะละกอมีทุกคน มี มี สามสิบสี่ ต้นมะละกอ โอ้แกเอามาซ่อนว่ะ สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปดอันนี้เพิ่งปลูกใหม่แน่เลย สามแปดทุกคน มา รอบบ้าน สามแปด เบียร์เยอะมากเลยนะ สามแปดแล้ว สามแปดสามแปด โอ้โหเบียร์ Signature Layer Custom โอ้โหเห็นไหม ทุกคนดกมาก สามสิบเก้าต้นนี้ สามเก้า โหสี่สิบ สี่สิบ ฝั่งนี้ นี่ โหนี่เบียร์สี่สิบเอ็ดทุกคน แฟนคลับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง <laughs> ไปต่อ สี่สิบสอง สี่สิบสาม โอ้โหแม่น่าจะชอบส้มตำว่ะทุกคนสี่สิบสาม สี่สิบสามต้น บ้านพี่ดิวมีทั้งหมด
สี่สี่สิบสี่ กำลังโต
สี่สิบสี่ มีสี่สิบสี่ต้นครับใครทายถูกบ้างใครทายถูกเตรียมรับรางวัล โอ้โห แล้วติดตามตอนต่อไปขอบคุณครับ กลับ แม่
ครับ
ส่งเงินมาให้หลายล้านอ่ะบอกว่าให้ซื้อต้นไม้มาประดับบ้านทำไมต้นมะละกอเต็มบ้าน
แซมแซมพี่น้องแซม
ไม่เรียบบอกแซมครับทุกคน
แซมค่ะ อันนี้เป็นตัวอันเสริม
โอ้โห แม่นี่คือ ชอบส้มตำใช่ไหมแม่
เมนค่ะพี่น้อง
จบครับทุกคน